มาแล้วมาแล้ว
โอเคไป
มาเยือง
ไม่ได้โอ้โหหน่วงเกิน
เราไม่เก็บ
ไม่13ก็14นะจำนวนเขาอะ
เราโดนชน
พี่ระวังระวัง
หรืออาจจะมากกว่านั้น
ตำรวจนะระวังเขาสนับต่อหน้าตำรวจนะ
ตาไม่ดีหรอกตำรวจ
เอาเพลงป่ะ
Music
ไม่เอาไม่เอา
มี music ให้
เล่นอะไรดีบ้างเล่นโขนหรือเล่น
มีแผนเปล่า
เล่นโขนหรือเล่นสนับนี่เล่นโขนหรือเล่นสนับนี่ เล่นโขนหรือเล่นสนับนี่เล่นโขนหรือเล่นสนับนี่บอกเราช่วยตัดสินใจ
โจ๊กเล่นสนับโจ๊กเล่นสนับเป๊ป
โอเค
เออสลับเลย
เล่นขวดเป๊ปเล่นสนับ
เยอะนะเขาเยอะนะ ไม่ต้องรีบนะเขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะกว่า
เขาขึ้นเนินสูง
ไอ้ตัดโคตรเยอะเลย
เห็นป่ะเขาขึ้นเนินสูงพี่
ไม่เป็นไรปล่อยเลยไฟเหมือนเดิมอย่าไปรีบอย่าไปรีบมันเยอะกว่ามันเยอะจำนวนมันเยอะกว่า เราคนน้อยอะเล่นให้ได้เปรียบอะ ประมาณ10โอ้โหเยอะว่ะเกิน13ว่ะดูแล้วเนี่ยเยอะมากเลย
16 คน
เยอะมากเลยเยอะสั่นเลยตำรวจรอดักด้วย
ตำรวจดักอยู่เลยโอ้โห
ถอยออกมาเลยตำรวจดักถอยออกมาถอยมาถอยออกมา
โอ้น้องขึ้นมา
แวนกลับขึ้นมาแวนไปดีกว่า ไปดีกว่าถอยดีกว่า เยอะแล้วยังไม่กล้าเข้าก็ถอยลงมาดีกว่า เสียเวลา
ตำรวจด้วย
ถอยออกมาถอยออกมาไม่ต้องไปเข้าหรอก
มันจะไปจับปูนกันเรื่องไงวะ
ไม่น่าใช่หรอกคงน่าจะเดินล่อเรามากกว่า
อย่าลืมยังเล็งยูมี่มาด้วยนะอย่าลืมนะไม่งั้นหลังมือขาดนะบอกว่า
เล็งให้เดี๋ยวเล็งให้
15 คน
เล่นไปเล่นไปโจ๊กเล่นไป เดี๋ยวพี่เล่นสลับคอย cancel ให้
นับแล้วเฮีย15 คน
โอเคงั้นก็ไม่ต้องรีบเลยเรามี11อะ15ก็กลัวก็ปล่อยเขาไป เขาทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าเกิดเขาไม่มีรถอะเขาเดินถ้าเขาจะเดินเตะๆเข้าไปเขาเดินเตะๆไปดิ
อาวุธครบแล้วใช่เปล่าวันนี้
ครบแล้ววันนี้พวกเราครบทุกคน
ห้ามเลิกนะ
อะไรอะไร
เอาไม่
อะไร
อยากให้เครียดกันทำไมอ่ะ
มันมีรถคันเหลืองของมันคันหนึ่งเมื่อกี้
ใช่ใช่รู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงผมเหลือง
ผมอยากไปคุมมันไว้อะ
คืออะไรแม่เก็บรถเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันมีรถคันเหลืองคันหนึ่งแล้วน่าเป็นรถมะนาวมั้งครับ
นี่มันกำลังเริ่มเดินกลับมากันละมันเริ่มเดินกลับมากันละ มันเริ่มเดินกลับมากันละ
ไปบัมไปคันเหลืองให้พังดิ
ไม่ได้ยินเสียงบัมเล่นปะ
เรามีรถบัมไปคันเหลืองบัมคันเหลืองให้พังดิบัมคันเหลืองให้พังก็ได้ปะอย่าลงนะอย่ารีบลงนะบัมให้รถมันพังเฉย ไอ้ที่นี่ใครนี่
ใครอะแจ็คเหรอ
อ้าวแจ็คเหรอ
ผมเป็นอะไร
นี่ผมทรงเฮียเนี่ย
เคนจิทากิยะ
โอ้โหไอสัตว์แต่กูว่าแว่นไม่ใช่นะ
เคนจิภาควัยรุ่นเมกา
เอ้าทำไมไม่ขึ้น
สภาพเฮียมาก
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับไอ้แจ็คเบิกรถดิเฮ้ยไม่ต้องเบิกแจ็คไปกับเธอ
มึงไว้สมองเพี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ถามเดียวกูเลยไว้ผมทรงเฮียเนี่ย
เฮ้ยไปด้วยพี่
ไหนมึงมัดผมได้
เอ้ยโอ้โหเอาข่าวโชว์ไปเหรอ
รถในตำนานรถในตำนาน
โอ้โหมัดไม่ได้ด้วยเฮี้ยกว่าเดิมอีก
ไม่รู้จักรถในตำนานละ
ไอ้โจ๊กเบิกรถดิ
เบิกรถโจ๊ก
เอารถอะไร
คันเดียวคันเดียวคันเดียว
เนี่ยเขาเรียกว่ารถในตำนาน
เดี๋ยววนหลังเดี๋ยววนหลังตามเราเลยอย่างไวเลย ว่าไง
เราก็ทำให้เก็บในอู่แล้ว
เอ้าเก็บได้ด้วยเหรอ
ได้เหรอ
อ๋อ
พวกเรามาครบ เอาเข้า ต่อ ที่เดิมเสียเปรียบพี่
มันเรา
ขอเลขกว้างๆนะ เข้าข้างในไปหลายคนเลยนะ
มีคนเข้าอู่ด้วยนะแบ่ง
มีคนเข้าอู่ไปบานเลย
ให้เขาล่าเขาบ้างไหมพี่เฮ้ยยังไง
ไม่เอา
ให้เขาล่าเราบ้างเปล่า
ฮัลโหลอย่าเพิ่งรีบไปไหนดิ
จริงได้นะให้ไปเขาล่าเราก็ได้นะเราไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่ามันยืนอย่างเงี้ยเราตีมันไปอ่ะเราไม่ได้เลยเว้ยไม่
ดูว่าเขาเก็บของทุกอย่างหมดแล้ว
ไม่กำไรไม่ว่าแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยแล้วบวกกับว่าเราทำให้สองแก๊งมัน stop อ่ะคุ้มแล้วถอยกลับเลย คอยตามดูมันอย่าให้มันทำงานพอแล้วอย่าให้มันหาเงินได้อ่ะ
เวลา
พี่กลัวว่าเดี๋ยวมันใจ พวกไอ้
ปลอมโดนจับยังไงก็ต้องออก
เอาก็มาเถอะ
อ๋อ
ถ้าผมจับได้ก็โดน
ตอนนี้เขาไม่ปลอมเฮียเขาทำงานด้วยกัน เขาไม่ทำงานด้วยกัน
รู้แต่ถ้าตีมันตอนทำงานคุ้มกว่า
เก็บไม่ได้ดิ
มีปะ
ไม่มีครับพี่
อย่าไปเข้าประเทศหรอกดูกี่คนเอง38 คนเอง
ถ้าเก็บรถเปล่า
ได้ครับ
ก็ไม่น่าไกลจากนี้นะ ข้างล่างนี้ไม่ใช่หรอกโทนี่เพราะว่ามันวิ่งผ่านตรงนี้ไป ถูกไหมเอหรือว่ามันวิ่งผ่านหน้าเราเนี่ยผ่านซอกเนี่ยข้างหน้านี้ไปแล้วอะ เราก็มองอยู่ว่ามันวิ่งผ่านไป
ไปไหนวะ
พี่ว่ามันอาจจะอยู่ข้างในตอกข้างในนี้เปล่า
ไอ้ก่อนล้างเหรอ
เนี่ยในคอนโดเนี่ยคอนโดข้างในเนี่ยไม่ใช่คอนโดซ้ายเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หนีไกลเอออยู่ข้างในเนี่ยอยู่ในตึกซอกตึกออกประเทศเลยเออเข้าตรงข้างๆ Job Center ออกประเทศ ไม่มีอย่าลืมว่าวิ่งผ่านไปมันวิ่งผ่านตรงนี้ไปแล้วมันไม่ได้วนกลับมา
อ๋อ
แต่เนี่ยหมายถึงตรงข้างๆไอ้ตึกข้างๆข้างใน Job Center มันมีที่เข้าไปยืนได้ไม่ใช่เหรอมันจะออกประเทศข้างในหรือเปล่า มันวิ่งไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นน่ะหรือว่าขวามือเนี่ยไอ้ขวามือนี่ขึ้นไปได้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ยที่มันขึ้นได้เนี่ย
ไอ้เชี่ยแต่เราก็ต้องเห็นเขาป่าวะ
ไม่แต่มันมีหลายคนมันวิ่งหายเร็วจัดขนาดนั้นแล้วมันต้องคุยกันแล้ว
เออ แม่งว่าไปป่าวะ
หลบแถวๆเดียวกันแล้วมันก็ดิสออกหมดเลย กระจายกันเลยพี่ว่าอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไกลกว่านี้หรอก ลานจอดรถข้างในนี่ก็ได้โทนี่
กระจายเจอกระจายแล้วโทรส่งมาถ้าเจอ
ไอ้โทนี่ดักไอ้ parking นี่ดิไอ้รูเนี้ยเข้ามันเข้าได้ข้างในดิปะ ไม่เว้ย
แค่ตรงนี้เอง
เออใช่ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไปเถอะ กระจายดักคนละมุมหน่อยเอาไอ้พวกน้องๆให้น้องดัก
เนี่ย
อะไรนะน้องชาย
ฮัลโหลพี่ไดยินปะ
เออ
เออ
นี่นะตรงข้ามใต้ตึกเนี่ย
ไหนตรงข้ามตึกคือไหน
เนี่ยพี่
ใช่เหรออยู่นี่เหรอ
โอ้โหเค
เอาอะไรปะ
ยัง
เราคนน้อยกว่านะ
เรายังไม่ครบ
เขาก็ยังไม่ครบ2 4 6 8
10
พี่เฉินหมอไม่มีสักคนเลยนะ
2 6 7
ก็บอกให้มีสักคนก็ลงไปก็ยังทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องรีบหรอกมัน10อะ
พี่แต่เพื่อนที่เข้ามายังไม่รู้นะว่าเราอยู่เนี่ย
11แล้ว
เพิ่มไปเรื่อยๆอยู่ตรงเนี้ยขาดใครอ่ะขาดเนิร์ดเหรอ
ใช่ใช่เนิร์ดวิต้า
เนิร์ต้ามังกรปะ ขาดเนิร์ดขาดต้าขาดมังกรไอ้โจ๊กอยู่ไหนอะเดี๋ยวจะยิงไอ้โทรศัพท์ไอ้โจ๊กนึง
สังเกตการณ์ไว้ตรงนี้หน่อยไหมแล้วเดี๋ยวไปตามเพื่อนที่นู่นเรา เพราะเขาหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่มีรถ
ต้องไปตามเพื่อนอ่ะพี่แจ็คในมาร์กอ่ะเพื่อนไม่รู้
พี่ส่งแล้วพี่ส่งแล้วพี่ส่งแล้วพี่ส่งไอ้นี่ให้หมดแล้ว GPS ให้หมดแล้ว พี่ส่ง GPS ให้หมดแล้วแวน
ครับพี่แต่เขาอาจไม่ได้พกโทรศัพท์ไง
12 ตอนนี้เขาเหลือ10ดิสหลุดไป1
ขาดเนื้อคนเดียวปะ มังกรเดินมายัง
น่าจะเนินคนเดียวอ่ะ
เนื้อคนเดียว
พักรอแล้วเดี๋ยวดิ
เขามีแค่10อ่ะ ถ้าชนต้องชนจังหวะนี้แล้วพี่ว่า
เพื่อนเราอ่ะ
ไอ้แจ็คมาแล้วขาดเนื้อคนเดียว
รถเก็บไหมพี่เผื่อเฟล
ถ้าจะเก็บ ได้อยู่นะวิ่งมาทันอยู่
เผื่อเราเฟลอ่ะพี่
ได้อยู่ทันอยู่แต่ต้องไวนะ เมื่อเหลือมึงยิ่งช้าเขายิ่งเยอะนะ
เรามาครบก่อนไอ้โจ๊กวิ่งมาอยู่
มาตรงนี้ดีกว่าเถอะ เด่นขนาดนั้น
มา
พี่มาให้มันเห็นโลโก้
เฮ้ยมันระวังหน้าทิ่มนะหาทางลงดี
ลงทางปกติได้12
ที่มุมแคบเราเสียเปรียบไหม
เสียเปรียบครับเสียเปรียบมาก
ต้องรอมันขึ้นมาที่ถนนกว้างต้องรอมา ต้องรอเข้าที่ถนนกว้างครับ
ไม่แต่ว่าถ้าไม่เอาตอนนี้มันจะมาเพิ่มนะ
เออใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเปิดเอง
เอาเลยพี่เอาเลย
พี่รอ cancel ให้
อุ้ย
แม่ขี้
ล้ม
อุ้ย โคตรแรงเลยสัตว์ แรงเหี้ย แม่ฟันโดนหลังอย่างแรงแต่น่าจะชนะแล้วล่ะ ชนะวะ แม่งโคตรแรงเลยแรงแรงสัตว์เลยแม่งฟันโดนผมดอกหนึ่งอะโคตรแรงแรงเหี้ย ใสๆ ต้องใช้สลับครับผมเอาสลับมา cancel ครับใช้ปากฉลามไม่ work ปากฉลามโดนขี้แน่ ต้องเอาไอ้นี่มา cancel ครับถ้าไม่ cancel ผมว่าแย่ cancel
ครึ่งหลอดได้อยู่เอาป่ะ
มีคนชื่อชาลีมันอยู่มันกำลังวิ่งกลับกระดาษ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวแม่งดิ หมอฝากนอกด้วยหมอฝากนอกด้วย
ห้องนึงพี่ติดอีกห้องนึง
แล้วฝากด้วยละ ฮัลโหลก่อนฝากข้างนอกหน่อยฝากต่อข้างนอกหน่อยเดี๋ยวไปต่อ เอาไปด้วยเอาเข้าไปห้องด้วย
เพลงอะไรเฮียเดี๋ยวดีเพลง NG ครับผมเพลงของ NG ครับเพลง NG New Gen กูไม่คิว Friend
พี่ต้า ได้ยินไหม โอ้ได้ยินฮะ
เอื้อเลย เพื่อนตีเอื้อเลย นั่นไงค่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อหมดอะ ทั้งเมาส์ทั้งอะไรผมซื้อหมดเลยรอก่อน พรุ่งนี้ได้เล่นแบบลื่นๆภาพชัดๆไม่กระตุก และที่แน่คือเมาส์ไม่เบิร์นจ้า ผมไม่รอได้เฮียซื้อแม่หมดทีเดียวเลย
พี่ต้าไม่กระเพกเหรอ
มาเดี๋ยวผมจ่ายที่ NG เก็บที่ผมครับ
ไม่กระเพกเหรอ วันไหนวะเนี่ย
พี่แจ็คไม่หาสุดแล้วไอ้เหี้ย
พี่เอาแมนดิ
พี่แจ็คไม่โดนขี้แบบไม่ต้องเล่น
กูบอก คำเดียว เปลี่ยนดูดพริกที่ผาย
ผมก็โดน ผมก็โดนขี้
โดนผู้หญิงลม
ไม่ให้กูสู้เลยเวน
ก็ว่าคนแรกที่หายไปฝรั่งเราไม่คือใครวะไอ้สัตว์วิ่งเข้าไปปั๊บลงเลยเฮียอย่างเร็วเลย
เดี๋ยวมึงเจอกูที่บางปะกงกงกง
แวร์ไม่นอนเหรอ
นอนแล้วครับพี่นอนแล้ว
โอเคเนื้อเป็นไงเรียบร้อยปะ ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอนะครับเมื่อกี้เจอชาลีขับรถหนีผม
โอเคไม่เป็นไร
ทั้งหมด1,800ครับ
โอเคครับนี่มีน้องจะนอนด้วยครับ
อะไรนะครับ
เป่าน้องเป่าอะไรครับเป่าเบอร์อะไร
181ครับ
เรียบร้อยครับ
181ครับ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอะไรนะ นี่เป็น character ไงไม่เหมือนใครไม่มีใครทำด้วย
จู
โอ้ยข้าง
จู พวกความมาพีงงงงง
ถ้ามันมีผมอยู่ข้าง
เจอได้ที่บางปะกง
แต่นี่มันเกรียนหมดเลย
พี่เฉินรู้ว่า เมื่อวานนี้พี่แจ็คไปร้องเพลงกับไอ้พวกนั้นฟังไอ้ฟัง
ใช่เหรอ
ก็ผมตีไปร้องเพลงใส่มันอ่ะผมบอกว่าก็เจอได้ที่บางปะกงกงกงผมตีจนมันร้องได้พี่ กง
เดือดว่ะ
ก็มันโดนแบ็คลิสไปคนหนึ่งอ่ะ
หมอ
แต่เมื่อกี้เกนจิไม่ได้เล่นนะ
เฮ้ยโทษทีปกติตอนอยู่สุสุรันอ่ะใช้แต่หมัดไม่ใช้ไม้เลยไม่ค่อยคุ้น ไม่ให้กูเล่นเลยเมื่อกี้ เหี้ยจริง
ก็บอกเลยนะครับ
หายไปตอนหน้าตาเลย
หมอครับผมลงฮะหมอ
เออพี่เมื่อกี้พี่แจ็คหายไปตอนหน้าตาเลย
พี่โทพี่โท
หมอครับหมอครับหมอครับ
หมอครับหมอ
มีไม่มี
หมอครับลงครับ
เดี๋ยว พี่อ่านข้อความหน่อย
ครับลงครับ
ขอ
เรียกตีให้แหว
ได้มาเยอะได้มาหลายเครื่องอยู่
เอามาเลข6
พี่เฉิน
จ๋า
แต่เมื่อคืนรถไอ้ลุงรามแม่งจูนไม่นิ่งวิ่งสายว่ะพี่
ใช่เหรอ
ผมพาแม่งไปทัวร์ไอแวนมันสองคนแม่งจูนไม่นิ่งแม่งวิ่งสาย
ผมทำไรพวกมึงเหรอ
เออผมไปถามลุงรถไม่จูนเหรอ รถไม่แรงว่ะน้อยใจด้วยออกลูกน้อยใจ
ใช่เหรอ
เวลาพูดแก้มมึงต้องยกขึ้นด้วยคุณนึกหน้าหมอเลยเวลาพูดแก้มมึงจะยกขึ้นเลย แก้มมึงยกขึ้น
ยังไม่
ดีนะมึงอ่ะ
หายนานแล้วเดี๋ยวหมอไม่เอากูลงที่
เห็นอะไรเปล่าไม่เห็นใช่ไหม
กงกงกง
หมอผมครับ
ผม
ก็พี่เฉินพูดกับพี่เกียร์อยู่เลย
เออ
แจ็ค
ว่าไง
แต่เมื่อคืนโรงแรมเขาร้อนอยู่นะเขาร้อนนะ
ร้อนดิทำไมจะไม่ร้อนนะ
ร้อนนะเมื่อคืนน่ะร้อน
เจอกูไอแวนสองคนอ่ะกูโพสทวิตบอกด้วยกูบอกว่า
เลย
ผมบอกแล้วว่ารถลุงแม่งจูนไม่นิ่งวิ่งสาย
เมื่อวานเนี้ยผมชนปั๊มไปทีนึงไอ้เหี้ย
เอองง
ทำไมบ้า
ผมมันเติมมันอยู่ผมก็บอกไอแวนเราพีชีพคนปั๊มแม่งสองคนตุ้มตายพังเลย
ถ้ามันอยากเจอพี่จะได้เห็นอ่ะ
เจอได้ที่บางปะกงกงกง
ไอ้สัส
ตรงผมก็ร่วงมาแล้ว
นี่ไงบอกแล้วไง ผมว่าอย่าไปพูดชื่อไอ้นี่บอกชื่อสัตว์ไปเลย บัฟมันอะมันตีมันพูดชื่อสัตว์เลยเออ ลองไปเจอดิ
เช็คดู ก็ไปเช็คดู พร้อมเทิร์นยังพี่พวกถามต่อพี่งงงงงงจริง
ไม่อยากให้เลือกเขาไม่อยากเรียกก็เรียก
พี่กงกงกง
ครับจะสับเปล่า
คือว่าเขา
ไม่มีครับ
ให้โจ๊กโหลดแล้วก่อนเนี่ยรอนี่ก่อน
อ่ะฮะ
โจ๊กเลยสวัสดีครับ
22ครับ
เฮ้ยใครไปเบิกรถขับไปก่อนเลยใครเบิกรถไปขับไปเบิกรถก่อนเลย
ครับจันเก่า
ครับ
นายเบี้ย
ใครเบิกรถไปเบิกก่อนเลย
อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ดูแลตัวเองน้องชาย
เช่นกันพี่ชาย
ไอ้สัตว์เอ้ยจะโดนอยู่แล้วเมื่อกี้นิดเดียวนิดเดียวนะ
แม่ง
ไอ้ที่ไปพี่ดิไอ้ที่เดิม
ตำรวจนะ
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมเหรอพี่
เยี่ยม
เปิดโต๊ะ
ไม่ใช่
10 โมงเช้าไม่เอาเนาะ
กูปากไอ้ไปถึงว่าไปตรงตู้อะ
อ๋อตรงตู้
ใครที่จะปล่อยมันเลยทำอะไรไม่ได้กลับอีกอย่างชนรถมันออกมาปะล่ะ มันชนรถมันออกมาปะล่ะ
ช่วยออกไงอ่ะมันไม่มีทางมองให้กัน
แต่มันเข้าแง่งอะดิ
ศึกหลังโรงพยาบาลว่าไง
หลบหลบหลบ
4 ต่อ 8
หลบ
เอางี้กูมีเวลาวิ่งเข้าโรงพยาบาลก่อนไอ้เหี้ย
รถผมไปอ่ะ
เอาก็เป็นขวางอะเข้าไงอะ
อย่าไปโลกอย่าไปโลก
เดี๋ยวเอาโดนไปตั้มให้ครับ
ขอบคุณครับ
พี่ช่วยพี่ช่วย
ใจดีใจดีจังครับเนี่ย
ได้แล้วครับคุณหมอเข้าได้แล้วคุณหมอเข้าได้แล้ว
ไปเอารถไปซ่อมให้หน่อย
เข้าเลยเข้าเลย
มาช่วยดันตูดไปหน่อย
ได้แล้วครับคุณหมอไปเลยไปเลย
พี่เกียร์
แวนรูปนั้นมึงเก็บไว้อยู่ปะวะ
ขึ้นรถทุกคนขึ้นรถดิขยับ
รถ
ขยับหัวขยับหัวด้านอีกด้านเฮียเกียร์หลบเอาหรือเอาด้านทางซ้าย
ตรงประตูน็อตมันหลวมด้วยนะครับ
ตั้งครับเดี๋ยวจัดการให้นะ
ได้ครับได้ครับผมได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ยินดีครับยินดี
โอ้โหมันไม่ไปของจริงว่ะทำไมเราผลักของนี้ผิดอะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
เกียร์รถไม่ได้จอ
แม่งดึงเบรกมือชัวร์เลย
เออเอาไปที
ไปบังคับดิแวน
มันล็อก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 
อ้าว
ไอ้ที่นี่เราค้างไว้วะ
รถบดของจริงอ่ะโอ้
เนี่ยชอบเข้า safe zone
ชนให้เข้าขวาหน่อยก็ได้ชนเข้าขวาเออ
ชอบเข้า safe zone นั่งหลังมึง ต้องโดนอย่างเงี้ยแหละ โอ้ยออกมาแล้วบานเลย
เมื่อวานซื้อเราสไตล์
มันออกมาบานเลยเห็นไหมน่ะเพียบเลยโอ้ย
ปั๊บเลย
อย่างเยอะเลยสัตว์ ไอ้กระต่ายไอ้หมู
เย็นเย็นโหด
เย็น
โอ้ยเชี่ยโคตรเยอะเลย
เย็นโหด
เฮ้ย
โอ้ว้าว
มีคนครับเนี่ย
เชี่ยโคตรเยอะเลยสัตว์ เดี๋ยวเรานี่ดีกว่าเรามีของสำคัญกว่า15
2 4
15 15
8 10 12
ไฟลุก
4เออ
หลังลงไป2 หลังไป4ด้วย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมมันไฟลุกวะ
อ๋อถังน้ำมันถังน้ำมันไงน้ำมันรั่วเปล่า
ใช่เหรอได้ไฟลุกแล้วเหรอ
เออ คนขับไม่ได้ตัดน้ำมันเครื่องเปล่า
ไม่มันยากตรงที่เขาจะถ่ายรูปเราเลยนะ
ถ่ายรูปอะไรเรายังไม่เผาเลยเลย
ไม่หมายถึงถ้าเราจะลงไปเผาผมจะลงไปเผาเลยอ่ะ
ก็ที่อื่นดิ
คันนั้นเติมน้ำมันอะไรอะครับ ทำไมไฟมันลุกง่ายจังเลย โอ้โอ้
ไล่ไปเลยชนไล่ไปเลย
มาชนอีก ค่อยซ่อม
ต้มเหี้ยหน้าเราเนี่ยพี่
ตุ้ม
ตุ้มเออ ตุ้ม
ตุ้ม
ถ้าเราหายไปสี่อ่ะเรา
ตุ้ม
ไอ้แวนไอ้แวนถ้าไม่คุ้มเดี๋ยวพี่เอง
เออไม่คุ้มด้วยพี่
พี่ระเบิดปุ๊บพี่หายสองโอเคป่ะคุ้มนะ
เออคุ้มอยู่ถ้าสองคุ้มอยู่
เฮ้ยไฟดับแล้ว
ไอ้เชี่ยอะไรมาวัดวะ
ก็เข้ามาก็ดึงเข้าไปไกลๆพี่
มันเดินตามมาถ่ายรูปแล้วให้มันเดินมา
ตามมาตามมาตามมาเลยยาฮู
ตามมาให้ตามมาถ่ายรูปให้ตามมาถ่ายรูป
แคปเจอร์
ไปเลยเลยลงด้านล่างนู่นเลยให้ลงด้านล่างนู่นเลย ไล่ไปอีกไล่ไปเรื่อยเชื่อพี่เดี๋ยวมันเป็นคนหลุด
จัดหัวจัดหัวดิจัดหัว
ไล่ไปไล่ไปไล่อีกไล่อีกจัดหัวนี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งจัดหัวได้
โอ้ย ร้อยอะไร
เขาพาเอาคันเดียวเราซ่อม5 คันมันคุ้มไหม ชิบหายเอาให้เสร็จ
เขาฟังกันเงิน2,500ด้วย
เราซ่อม5 คันเท่าไหร่โอเคกำไร1,000
ไม่จะรอให้มันเดินตามมาผมเชื่อเดี๋ยวมันเดินตามมามันเดินไปถ่ายรูป
เข้าตูดคนอ่ะ
เขาสายถ่ายรูปอยู่แล้ว
ตำรวจมา ตำรวจมา ตำรวจมา
ชนไปโจ๊กเดิมตำรวจอยู่
จุดไฟเผาได้เลย
ตำรวจจอดอยู่ดิ
มันเดินกลับแล้วนี่อ๋อเออว่ะมันจอดอยู่นู่นอีก
ยังไม่ไปเลยตำรวจอ่ะ
สุดตีนนะ
เออดิ พี่ลงไปเขียนให้หลบดิ พี่เขียนน่าจะไวกว่าว่ะชนอย่างนี้ดูมันรถไม่ค่อยไปมันบั๊กไม่รู้ มาเดี๋ยวพี่ชนให้ไอ้พี่เขียนให้พี่เขียนให้พี่เขียนให้
สู้เขาพี่สู้เขา
เออเข้าซ้ายเนี่ยเข้าซ้ายเนี่ยเตรียมเผาแม่งเลย
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ ผมเห็นด้วยพี่จริงพี่ผมก็คิดเหมือนพี่อะพี่
ยัง
อ๋อ
สู้ๆครับ
พี่เฉินหักขวาทีนึงพี่เฉินปล่อยเลยพี่เฉินหักขวาไว้แล้วปล่อยเลยหักขวาพี่เอาใหม่ใหม่ใหม่พี่
หักขวา
ไปทางขวาครับโอ้ย
อุ้ยคุณหมอบอกเข็นให้
โดนพี่ผมมาก
หมอแกล้งวะเนี่ยผมเกือบตาย
คุณหมอเข็นคุณหมอเข็นให้
พอพี่พอแล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่
พี่จัดการให้หลบเลยพี่จัดการเอง
อ๋อคือถ้าสมมติว่ามันไม่รู้ว่าเราเอารถไปมันก็ไม่พาวใช่ไหม
งัดแม่งด้วยปะล่ะงัดแม่งด้วยปะ
งัดก่อนก็ได้พี่
งัดไอ้ที่นะสอนออยู่ทางขวาไม่เห็นหรือไง
เออว่ะ
คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
ก็เผื่อไวไงเผื่อไวกว่าไงเราเร็วแรงทะลุนรกไง เอาอะไรเท่านี้ อุ้ยดอกนี่ระเบิดเต็มเต็ม จุดพลุให้แม่งบ้างดิ
ไปอู้กันไหมครับพี่ชาย
โอ้โห เออไปอู้กันได้
กลับไปรับพวกเราดิ
อย่ามาเนี่ยนี่พวกเรา
ไอ้ดาวทำไร เมื่อกี้เขามารอบหนึ่ง
ขาย20 บาท
เฮ้ยถ้ามันเข้าปั๊มชนปั๊มเลยปะ
ไม่เข้าหรอก โคตรเยอะเลยเชี่ย
เลี้ยงนะครับ
มันเดินโก้เลยว่ะ
18เลยเหรอวะ
ที่ไหนเนี่ย
ไอ้ที่ตำรวจแอบมองดิข้างบนสะพานอ่ะแอบมองไป
พากันไปไซนี่ครับนี่ พากันไปไซนี่ พากันไปไซครับนี่ ไปไซเนาะนี่ครับนี่ ไปเอาบุญบ้านไหนนี่ครับนี่
ไอสัตว์สอง
อ๋อครับโทษครับพี่ ปาด
แวนเขาไล่มุกว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโจ๊ก
เออเบี้ยวอ่ะ
โอเค
เหี้ยไฟติดด้วยสัตว์
เบี้ยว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 จัด
โอ้ยแต่กูก็ไม่ตายอ่ะโหโคตรเอาเลย
เขาเหลือเยอะป่ะเผา เหลือเยอะป่ะเหลือถึงครึ่งป่ะ ถ้าไม่ถึงครึ่งจะจอดเอาแล้วนะ
เอาเลย
จริงป่ะเนี่ย
ใหญ่เอาเปล่า
เรียกนึง
เฮ้ยมันคนละอันไม่ใช่เอาแบบนั้น
อ๋อเหรอ
หยุดถอยหลังนิดนึง พี่จะแกล้งควักนะ
เอาบ้างคือเราบ้าง
เอาเปล่าจุดไฟท้ายตูดเปล่า เอาป่ะ ไอ้นี่มันจุดให้หน่อยดิ
ให้จุดเองได้จุดเองได้จุดเองได้ เลยเอาสุดอะ
ถึงรับเขาไปนอนก่อนไปถึง
ว่าละ
ซนจัดไอ้โจ๊ก มึงก็ทำอะไรอย่างงี้
เย็ดแม่กูตายถ้าเย็ดกูตายแน่นอนกูแคส
นะ ไม่สลบไม่สลบไม่สลบ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากแทงน้อง